สวัสดีค่ะ รายการ Leader Chat นะคะ ไม่ต้องเก่งหรือฉลาดก็เป็นผู้นำได้นะคะ รายการนี้ค่ะจะพาไปเสาะหาสำหรับผู้ที่มีไอเดียใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีวิธีคิดใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของธุรกิจหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็เราจะไปเสาะหาให้ทั่วโลกเลยนะคะ เราให้ความสำคัญกับเรื่องของวิธีคิดมากนะคะ หรือว่าไอเดียใหม่ๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยโอ้มันต้องใช้ความรู้เยอะ แล้วมันก็จะต้องเก่งแล้วก็ฉลาดมากๆ แต่ว่าบางทีเขาก็สามารถค้นพบได้โดยบังเอิญเหมือนกันนะคะ
โดยซีรีส์แรกเราจะนำเสนอทั้งหมด หก ท่านนะคะ ที่มีความสำคัญในการเป็น Leader Chat ของเรานะคะ ท่านแรกค่ะ คุณคลิฟยังนะคะ เป็นชาวสวนที่วิ่งชนะอัลตรามาราธอนนะคะ เพราะความไม่รู้แล้วก็ไม่คิดมากค่ะ ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ท่านที่สอง คุณวาเลรี่ เวโกเนอร์นะคะ เป็นเด็กสาวที่หาเงินได้ สามสิบ ล้านจากมิสคอนในประเทศอินเดียค่ะ และคนที่สามค่ะ คุณชิโร่ โอกุนินะคะ เป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหารเสิร์ฟผิดแน่นอนในญี่ปุ่นนะคะและท่านที่สี่ค่ะ คุณริชาร์ด เบนสันนะคะ เขามีความบกพร่องในเรื่องของการเรียนรู้ แต่กลายเป็นว่าเป็นผู้ที่สามารถมีอาณาจักรของ Virgin Group ได้ ซึ่งก็มีมูลค่าเกือบ สองแสนล้านบาทแล้วค่ะ อันดับที่ห้านะคะ คุณสัตยาเนเดล่านะคะ อันนี้เขาเป็น ซี อี โอ ของ Microsoft ค่ะ ก็ได้ข้อคิดมาจากเรื่องของ Focus on How not Why และ Empathy นะคะ ก็คือ New Skill for Leaders นะคะ ท่านสุดท้ายเรามาเรียนรู้ความเป็น Warren Buffett กันนะคะ แห่งชีวิตการเรียนรู้ของเขา เพราะความมุ่งมั่นและตั้งใจ แต่ว่ามีอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่หลายคนยังไม่รู้ถึงที่มาของความสำเร็จของเขาค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เราจะมาบอกเล่ากันนะคะ ไปเสาะหามาให้กับทางแฟนๆของ Money Chat เนี่ยผู้ที่จะมาเล่าเรื่องให้เราฟังเนี่ยก็เป็นโค้ชที่ทำหน้าที่ในการอบรมหรือว่าในการเป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเป็น ซี อี โอ นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่เราเล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้นะคะในเรื่องของการทำงานในองค์กร หรือว่าการบริหารบุคคลในองค์กรนะคะ คนที่จะมาเล่าเรื่องให้เราฟังนะคะ ก็คือคุณอภิวุฒิ พิมลแสงสุริยานะคะ เป็นกรรมการบริหารของบริษัทสลิงช็อตกรุ๊ปค่ะ
ในตอนแรกนี้นะคะ ขอนำเสนอชีวิตของคุณริชาร์ด เบรนสัน ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของอาณาจักรของ Virgin Group นะคะ คุณริชาร์ด เบรนสันนั้นเป็นผู้ก่อตั้งกิจการดังๆค่ะ อย่าง Virgin Records Virgin Airlines และกว่าอีก สี่ร้อย บริษัททั่วทุกมุมโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านค้าปลีก ด้านดนตรี ด้านสายการบิน ด้านการเงิน ด้านโทรศัพท์มือถือ หรือกระทั่งธุรกิจที่ชวนให้น่าทึ่งอย่างธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศนะคะ ล่าสุดค่ะ อาณาจักรของคุณริชาร์ด เบรนสันนั้นเกือบจะแตะ สองแสนล้านบาทแล้วค่ะ วันนี้เราลงไปดูกันว่าคุณริชาร์ด เบรนสันนะคะ ที่เขามีข้อบกพร่องในเรื่องของการเรียนรู้ แล้วก็มีการพลิกจุดอ่อนมาเป็นจุดแข็ง ที่ใดที่มีความหงุดหงิด นั่นคือโอกาสของคุณริชาร์ด เบรนสันค่ะ
เรื่องนี้อยากฟังค่ะพี่ป๊อปเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ยินชื่อเขา
อืม
คุณริชาร์ด แบรนซันนะคะอันนี้คือเป็นนักธุรกิจระดับโลกเลยนะคะ
อ่า ใช่
แต่ชอบ concept ที่บอกช้าห่วยและแย่มันคืออะไรคะพี่
โอเค คือผมคิดว่าหลาย ๆ คนคงได้ยินริชาร์ดแบรนสันนะเขาทำสายการบินเขาพยายามจะพาคนไปอวกาศอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมว่ามีคนเขียนถึงริชาร์ดแบรนสันในแง่ที่แบบเขาเป็นคนที่เป็น ซี อี โอ ที่แบบมี innovation มี creativity ค่อนข้างดี ก็อาจจะมารู้จักเขานิดนึงว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นแล้ว
อืม
เออเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงนะ
ค่ะ
ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่าๆแล้วนะ เขาเป็นโรคโรคหนึ่งพี่เนาก็คือว่า
ค่ะ
dyslexia หรือว่า dyslexia เนี่ยนะแต่หลักๆก็คือว่าเป็นโรคที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ ก็คือว่าเป็น
อืม
learning disability ก็จะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ช้าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ตอนที่เขาเรียนเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจหรอกที่ผลการเรียนไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าเขาอะเออเออเขาเป็นเขาเป็นโรคอย่างเงี้ย
ค่ะ เข้าใจอะไรช้า
สุดท้ายเนี่ยเขาเรียนถึงประมาณสักอายุสิบห้า
ค่ะ
นะสิบห้าก็ผมคิดว่าก็ประมาณมสองมสามเราอะ เขาก็ตัดสินใจว่าเขาไม่เรียนต่อแล้วเขาก็จะ
อืม
drop นะครับเขาก็เลยไปลาออกกับครู ก็ปรากฏว่าครูใหญ่ก็บอกเขาว่า ริชาร์ด ด้วยความที่เป็นเธออย่างเงี้ยนะ
อืม
ครูคาดเดาเลยว่าอนาคตของเธอมีสองทางเท่านั้น หนึ่งเธอคงติดคุก <laughs> แล้วก็กลายเป็นนักโทษ
ไม่ให้ความหวังเลย
เออหรือไม่สองเธอก็จะกลายเป็นแบบมหาเศรษฐีเลยคือแบบริชาร์ดก็ลาออกมาจากโรงเรียน คราวนี้ ธุรกิจแรกที่เขาทำเลยนะ
อืม
ก็คือเขาอะรู้สึกว่าตอนที่เขาเรียนหนังสืออะ เขารู้สึกว่ามันมีวิชามันมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจมากมายในโลกนี้ที่ควรเรียนรู้ แต่ไม่ใช่วิชาที่ครูสอนนึกออกปะคือเขาก็รู้สึกว่าครูมาสอนอะไรว่าเลข
อืม
ภาษาฝรั่งเศสเลขาคณิตอะไรเงี้ยเขารู้สึกมันไม่มีความน่าสนใจ
เป็นพวกคิดนอกกรอบป่ะเนี้ย
เออประมาณนี้คือประมาณแนวปฏิวัติ ก็คือว่ามันคือเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจเช่น
เออ
สงครามเวียดนามอย่างเงี้ยเออใช่ไหมมันทำไมมัน
ประวัติศาสตร์ไปเลย
และเออและตอนนั้นอ่ะตอนที่เขาเรียนอ่ะมันคือช่วงสงครามเวียดนามพอดี
อืม
เขาก็บอกว่าจริงๆโรงเรียนน่าจะสอนสงครามเวียดนามเนี่ยว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้เป็นเพราะอะไรเราลบ
อืม
แทนที่จะไปสอนเลขาคณิตเลขฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่า ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขา เขาก็เลยคิดว่าในโลกนี้มีเรื่องสนใจเยอะแยะเลย เขาก็เลยคิดว่ามันคงมีเด็กแบบเขาสักจำนวนหนึ่งแหละที่ไม่ค่อย happy กับไอ้เนื้อหาที่เรียนในในโรงเรียนนะ
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าเขาอะอยากจะไปทำ นิตยสารหรือวารสารขึ้นมาสักอันหนึ่งนะเขาก็เลยพอออกจากโรงเรียนอายุสิบห้าพออายุสิบหกปุ๊บอะเขาก็เป็นการทำธุรกิจครั้งแรกเลยคือทำ magazine ขึ้นมาเล่มหนึ่งชื่อว่า The Student Magazine
อื
เขาก็เอาสิ่งที่เขาคิดว่าเด็กๆควรจะเรียนรู้นะเอามาเอามาใส่ใน magazine เขาอะ
ค่ะ
ใน magazine ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่แบบเป็นโลกปัจจุบันบ้างอะไรบ้างตามที่เขาคิดอะก็คือประมาณแนวคิดนอกกรอบ และส่วนหนึ่งก็จะไปสัมภาษณ์พวกคนดังพวกเซเลบทั้งหลายนะ
อืม
แต่ว่าสัญลักษณ์ของเขาก็คือว่าข้างหลังปกหลังของ magazine น่ะ มันจะมีข้อความหนึ่งที่เขียนความเชื่อของเขาและผมคิดว่าคำพูดนี้มันเหมือนสะท้อนความเชื่อของเขาเลยนะมันเขาก็จะเขียนไว้ข้างหลัง magazine เลย สิ่งที่เขาเขียนคือเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษพี่นาวเขาเขียนว่า the brave may not live forever
อืม
but the curious do not live at all คนกล้าเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่ยั้งยืนยง แต่คนที่แบบคิดมากขี้ขลาดขี้กลัว ไม่มีชีวิตอยู่เลย ก็คือว่า
มันเป็นความเชื่อของเขา
เออมันก็เชื่อว่าทุกอย่างต้องกล้า
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นคนกล้าบ้าบิ่นอย่างเงี้ยนะคราวนี้
อือฮึ
ไอไอ Student Magazine ของเขาอ่ะเขาก็ทำคอนเซ็ปต์ตามที่เขาคิดอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่น่าแปลกใจหรอกที่มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะมันก็มี
อินดี้เกิน
เออมันมันคิดของมันอยู่คนเดียวถูกไหมครับอ่าแต่ว่า เขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าได้ทำอะไรที่เขาอยากทำนะ
อ่า
คราวนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเออมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จว่ะยอดขายมันไม่ค่อยดี
อืม
อ่ามันก็เริ่มขาดทุนแล้วเขาก็เริ่มคิดว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรใหม่ดีนะ สุดท้ายระหว่างที่ไอไอ Student Magazine มันกำลังจะเจ๊งเนี่ย ริชาร์ดแบรนสันก็เลยคิดว่าเอ้ยไปทำเพลงดีกว่า เออมันก็เลยไปเปิดร้านเพลงขึ้นมาร้านหนึ่งแต่ว่าเป็น mail order record ก็คือว่า
อืม
รับสั่งคัสเซ็ตทาง mail order ก็คือสั่งไปแล้วก็ส่งเมลไป
เออ
คราวนี้คนมันจะรู้จักได้ไงใช่ไหม มันก็เลยใช้ไอ้หนังสือที่มันกำลังจะเจ๊งเนี่ยเป็นช่องทางในการโฆษณา ว่าเออเนี่ยมันมี mail order สำหรับพวกอ่าไอ้ ดนตรีหรือว่าเพลงอย่างเงี้ยเออจะขายนะ
อ่าที่ใครจะสั่งมา
ปรากฏว่ามันขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ
อืม
ไอเนี้ย ครับแล้วมันก็เลยมาแทนไอ้ธุรกิจไอ้ไอ้
ค่ะ
magazine ของเขาอะ
อ่าฮะ
และไอ้ธุรกิจเพลงเนี่ยสุดท้ายทุกวันเนี้ยมันคือ Virgin Record
โอ้ค่ายใหญ่เลย
เออซึ่ง ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี้ยถูกซื้อไปโดย Universal Music นะครับแต่ว่า
ค่ะ
Original อ่ะมันก็คือเริ่มต้นมาจากอันเนี้ย
อืม
ก็คือ ริชาร์ด แบรนสันทำตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
ที่แบบอยากจะทำอันนี้ คราวนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ก็คือว่า วันหนึ่งอ่ะ ริชาร์ด แบรนสันเขาก็เดินทางไปเที่ยวที่เปอร์โตริโก คราวนี้ขากลับเนี่ยเขาก็จะบินจากเปอร์โตริโก
อืม
กลับไปที่เกาะเกาะหนึ่งในประเทศอังกฤษเกาะเกาะหนึ่งในทะเลแคริบเบียนซึ่งเป็นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอังกฤษ
ค่ะ
ชื่อ British Virgin Island นะครับ
อืม
คราวนี้เขาก็ไปถึงสนามบินพร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆปรากฏว่าอยู่ดีๆเครื่องบินมันยกเลิกเที่ยวบินที่เขาจะไป ด้วยเหตุผลว่า คนเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยมันมีบางส่วน no show ก็คือว่าผู้โดยสารมันไม่มา
อืม
พอมันไม่มาปุ๊บเนี่ย คนที่จะบินน่ะมันมีน้อยเกินไป
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม อีสายการบินมันก็เลยไม่บิน ก็เลยบอกเขาว่าให้เขาไปเที่ยวบินต่อไป เขาก็แบบ frustrate มากอะพี่คือคือคืออะไรวะ
เออ
คือจองตั๋วเครื่องบินใช่ไหมแล้วมันก็มีคนที่จะไปแต่อยู่ดีๆสายการบินมันบอกมันไม่บิน
เออ
เออ เขาก็ไม่รู้จะทำไง หงุดหงิดด้วยความบ้าของ <laughs> The Brave นึกว่า
เพราะอ่าเพราะว่าเขาเป็นคนกล้าอยู่แล้ว
เออ ถ้าพี่เป็นเป็นอย่างนั้นอะพี่จะทำไง อ่ะสมมติ
ก็อ๋อก็ไม่เป็นไร
พี่พี่จะไปแต่สายการบินมันยกเลิก
อืม
ถูกป่ะ แล้วมันก็บอกให้พี่ไปวันถัดไป
อืม
เออมันก็จ่ายค่าโรงแรมให้พี่แต่พี่ไม่ได้อยากนอนโรงแรมพี่ต้องการไปถูกป่ะ
ค่ะ
เออเป็นพี่เอาพี่เอาทำไง
ก็ option มันไปไม่ได้อ่ะ
เออ
เราก็ไม่ได้มีเครื่องบินส่วนตัวเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> จะมา
เราก็คงยอมรับสภาพใช่ป่ะ
เออต้องยอมรับไง
ริชาร์ดแบรนซัน The Brave นึกออกไหมความกล้าบ้ามันโทรไปหาแบบบริษัทเครื่องบินอื่นๆที่เป็นเครื่องบินเล็ก
<laughs> ผู้กล้าหาญ ค่ะ
แล้วไปขอเช่าเหมาลำไว้พี่
โอ้โหมีความมุ่งมั่นมาก
เออคือมันจะไปอ่ะ
นี่ความมุ่งมั่นหรือความกล้าหาญเนี่ย
แม่งมันก็โทรไปหาว่าแบบมันมีที่ไหนบ้างที่ให้มันเช่าเหมาลำมันมีคนอยู่สักประมาณยี่สิบสามสิบคนนะพี่นึกออกปะที่มันจะไปอ่ะแต่เครื่องบินใหญ่มันไปไม่ไม่คุ้มไงริชาร์ดแม่งก็โทรไปหาไอ้บริษัทพวกเนี้ย
ค่ะ เออ ค่ะ
สุดท้ายไปได้เครื่องบินมาลำหนึ่งเว้ยเป็นเครื่องบินเล็ก
ค่ะ
ที่แบบเช่าเหมาลำ บินจากเปอร์โตริโกไปบริติชอ่า Virgin ไอแลนด์ พอได้อันนี้มาปุ๊บก็ไปขึ้นป้ายพี่ แล้วก็เอาไอ้ seat ที่มัน <laughs> เอาไปขายไอ้คนที่จะไป เที่ยวบินเดียวกับมันน่ะ
อือหือ
เออขายสามสิบเก้าเหรียญ
ค่ะ
โดยที่เป็น one way นะ คราวนี้
ไอ้ค่าตั๋วจริงเท่าไหร่พี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ขาย
แต่ก็ขายสามสิบเก้า
ก็คงขายเอา
เหมือนเหมือนหาเพื่อนร่วมทางร่วมแชร์
เออก็คือมันจะไปอยู่แล้วไง
เพื่อนร่วมแชร์
เออก็พี่คิดบ้าไหมล่ะคือแบบเครื่องบิน delay อ่ะ
เออ
แม่งเป็นเราเราก็คงเออ
ก็ไม่เป็นไรก็จ่ายค่าโรงแรมให้แล้วอืม
ก็คงด่าด่าไป ไอ้นี่แม่งโทรไปเช่าเครื่องอ่ะแล้วมันก็เอาไอ้นี่มาขายไอ้คนที่จะไปทุกคนไปกับมันหมดเลยนะ สี่สิบสามสิบเก้าเหรียญก็สี่สิบเหรียญพี่แม่งกี่บาทใช่ไหมก็ไป
คุ้มมาพี่ เออ
คราวนี้เวลาที่ไปไปประกาศว่ามันจะขายสามสิบเก้าเหรียญเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะ เรียกคนมาไงดีก็เลยเขียนขำๆว่าเป็น Virgin Airways ก็คือว่า <laughs> เพราะไอ้เครื่องบินนี้มันจะบินจากเปอร์โตริโก ไป British Virgin Island อยู่แล้วมันก็เลยเขียนว่า
ค่ะ
Virgin Airways
อ่า
เออแล้วก็ขายสามสิบเก้าเหรียญใครจะไปแชร์ทริปกับมัน
อ่าฮะ
คนมันก็ไปสุดท้ายมันก็บินไปถึงไอ้ไปถึงที่หมายของมันได้นะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย การเช่าเครื่องบินนี่แม่งไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ และแม่งก็สามารถขายได้ใช่ไหม พอกลับไปถึงบ้านปุ๊บโทรไปหาโบอิ้ง แล้วมาบอกว่ามีเครื่องบินเก่าๆอยากจะเช่า เออเอามาทำสายการบิน
อืม
แล้วมันก็ไปเช่ามาพี่ แล้วมันก็มาขาย
ค่ะ
แล้วด้วยความที่แบบทำธุรกิจเนี่ยบนความรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันไม่ดีพี่นึกถึงตอนมันทำไอ้ไอ้ Student Magazine นึกออกปะ มันก็ทำมาจากความหงุดหงิดของมัน
อันอันนั้นก็เป็นความอ่าใช่
เออมาทำไอ้ไอ้ไอ้ airline เนี่ยมันก็มาจากความหงุดหงิดของมันใช่ปะ
อ่าก็มาจากความหงุดหงิด
พอมันไปทำสายการบิน มันก็เลยตั้งสโลแกนของสายการบิน Virgin Airlines เนี่ยว่า always put customer first ก็คือมันแค้นไงแค้นไอ้ไอ้นั่นที่มันทิ้งก็เลยบอกว่าต่อไปเนี้ยสายการบินมันนะ จะให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรก
ค่ะ
เออแล้วมันก็ทำสายการบินขึ้นมาบนไอ้ความ frustrate และทุกวันเนี้ย สายการบิน Virgin Airlines มันก็ประสบความสำเร็จนะพี่
อืม
ปัจจุบันเนี้ยในปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่แล้วนะ
ค่ะ
Virgin Airlines เนี่ยมันมีเครื่องบินอยู่ ยี่สิบสอง ลำ แล้วมันขนคนปีที่แล้วประมาณสัก สี่ ล้านคน เออ
อืม
คราวนี้สิ่งนี้มันได้เรียนรู้อะไรจากริชาร์ดแบรนสันนะ
ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหมพี่ปัจจุบัน
ก็ประสบความสำเร็จนะพี่ต้องคิดดูว่ามันมาจากคนที่
Student อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าค่ายเพลง Virgin Record นี่ประสบความสำเร็จดัง
ถูกต้องถูกต้อง ดัง แล้วก็ Virgin Airlines แล้วทุกวันนี้ก็ไปทำนู่นนั่นนี่ไปทำ
อ่า
อ่าจะพาคนไปเที่ยวอวกาศอ่ะพี่ พี่ก็ไม่น่าแปลกใจถูกว่าที่มันจะทำอย่างนี้
อ๋อแต่ล่าสุดปีหกสามรู้สึกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จนะ
เออก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันกล้าพี่มันบ้า
เออ มามาจากความกล้า
มัน ไม่ได้กล้าธรรมดามันบ้าแต่ แต่เขาบ้าเพราะอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มันก็มีคนเคยไปสัมภาษณ์เขาว่า เออทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้วะ
อืม
ถูกป่ะทำไมเขาเป็นคนคิดอะไรที่แบบแผลงๆคิดอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นและเขาเป็น ซี อี โอ ที่แบบคนรักมากนะพี่เออลูกน้องเนี่ยรักมากเลยครับ
อืม
ก็มีคนไปสัมภาษณ์หลายคน
ค่ะ
สิ่งที่ริชาร์ดแบรนสันตอบเลยนะก็คือว่าเอ๊ะทำไม you ประสบความสำเร็จ คนส่วนใหญ่มันก็ต้องตอบนู่นนั่นนี่ใช่ไหมริชาร์ดแบรนสันตอบแบบไม่อายเลยว่าอ๋อ dyslexia ทำให้ผมประสบความสำเร็จ
อื
อืม
มยอมรับเลย
เออแล้วเพราะอะไรนะ
ค่ะ
ก็คือว่า โรค dyslexia เนี่ย มันเป็นคนที่แบบเข้าใจอะไรยาก แล้วก็สิ่งที่คนอื่นพูดก็ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วมันก็จะมีความคิดอะไรที่แผลงๆของเขาไปใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งที่ริชาร์ดแบรนสันทำได้ดีเลย ก็คือเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นโรค dyslexia เขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรง่ายๆเพราะนั้นตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาเรียนรู้ว่าเขาอะ
อืม
ต้องแวดล้อมตัวเขาด้วยคนที่แบบที่มันเก่งเรื่องพวกนี้
อืม
เพราะว่าเวลาทำก็จะได้ลอก ลอกข้อสอบมันถามมันบอกมันให้มันตอบให้
วิธีการเอาตัวรอด
เออมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นตั้งแต่เด็กอ่ะเขาก็จะแวดล้อมตัวเขาด้วยคนที่เก่งๆแล้วด้วยความที่เขาแบบ
อ่า
ด้วยความที่เขารู้ว่าเขาอ่ะ
ค่ะ มีจุดอ่อนตรงไหน
มีมีปัญหาตรงนี้ เขาก็เลยรู้ว่าเขาอ่ะจะใช้คนยังไง เขาจะมีคนเรื่องนี้เขาต้องไปใช้คนนี้เรื่องนี้เขาต้องไปใช้คนนี้นะซึ่งมันก็เลยเป็นอาจจะเป็นเหตุบังเอิญมั้งนะแต่คนมันก็ไปถามว่าเออเนี่ยมันเป็นเหตุบังเอิญเปล่าวะ
อืม อืม
ริชาร์ดแบรนสันบอกไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก พระเจ้าเนี่ย เขามักจะ compensate ก็คือเขามักจะชดเชยให้เสมอ ผมเกิดมาในส่วนที่แบบการเรียนรู้ไม่ดีใช่ไหมเออ
อืม บกพร่อง แล้วก็เติมมาให้
เพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยเติมสิ่งอื่นมาให้ผม
ค่ะ
และสิ่งที่พระเจ้าเติมมาให้ผมอะ เติมมาสองอย่างหนึ่ง คือทำให้ผมเป็นคนคิดแตกต่าง สองทำให้ผมเป็นคนใช้คนเป็น
ค่ะ
เออแล้วและริชาร์ดแบรนซันก็บอกว่านี่คือสองปัจจัยที่ทำให้ผมเนี่ยทำธุรกิจได้ทุกวันเนี้ย
อา
เพราะเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็จะพูดอยู่เสมอเลยนะว่าเขาอะเป็น
ค่ะ
dyslexia
อืม
ก็คือเป็นคนที่แบบบกพร่องทางการเรียนรู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่อายที่จะพูดและเขาใช้จุดเนี้ยมาเป็นจุดแข็งในการทำธุรกิจของเขา แล้วคนที่ทำงานกับเขาอ่ะก็ล้วนเป็นคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะ ริชาร์ดแบรนซันรู้ว่าเรื่องนี้ต้องไปถามใคร
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องให้ใครทำเรื่องนี้ต้องให้ใครพูดและสิ่งนี้มันติดตัวมาตั้งแต่ตอนเด็กๆของเขา
อื
เออมันก็เลยเป็น
ม ค่ะ
ชีวิตที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ
อ่าจริงๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าอย่างเอ่อคนที่ชงคลิปอยู่เนี่ย
อืม
ตัวเองบกพร่องตรงไหนคะแล้วพระเจ้าเนี่ยให้อะไรมา
เออให้อะไรมาบ้างนะเออ
เออต้องดูว่าพระเจ้าให้อะไรเรามาเดี๋ยวลองแชร์มาให้ฟังกันดีว่าเราบกพร่องอะไรแล้วพระเจ้าให้อะไรเรามานะคะแต่ว่าคุณริชาร์ดนี่คือให้ความเป็นอะไรนะคะ
ครับ เออ ให้ความกล้าหาญกับให้ creativity ก็คือว่ามันก็จะคิดแผลงๆไป
ค่ะ
อันที่สองคือให้ความสามารถในการใช้คน
อา
เพราะเขารู้ว่าเขาต้องการคนรอบๆข้างเขามาปิดจุดอ่อนเขาเพราะสมัยก่อนเขาเรียนไม่ได้อะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขาเรียนไม่ได้เขาก็ต้องหาว่าวิชานี้ไปลอกใครวิชานี้จะไปถามใครวิชานี้จะไปพึ่งใครอย่างเงี้ยเขาก็ฝึกแบบนี้มานะ
ค่ะ
อ่ะคราวนี้กลับมาที่พี่นาวถามว่า
ห่วยช้า
เออห่วยช้าก็คือว่า
ห่วยช้าแย่
เออห่วยช้าแย่คือ มันก็มีคนไปถามริชาร์ดแบรนซันว่า เคล็ดลับในการทำธุรกิจคืออะไรนะ ริชาร์ดแบรนซันบอกว่าที่ไหนก็ตามที่คุณรู้สึก frustrate ก็คือรู้สึกว่าไม่สบายใจอึดอัดใจนะ
อืม
อันเนื่องมาจากความไร้ประสิทธิภาพของมันเนี่ย ก็คือห่วยช้าแย่เลวอะไรอย่างนี้นะ
อา
ที่นั่นน่ะมี business opportunity
อะฮะ
เออคือเขาบอกว่าที่เขาทำ student magazine ก็เพราะว่าเขาอะ frustrate กับไอการเรียนในห้องที่มันห่วยมันไม่ดีมันไม่ได้ตอบโจทย์ ที่เขาทำ Virgin Airlines เพราะว่าเพราะไอสายการบินนี่มันห่วย
ไม่ดูแลลูกค้าอา
เออ เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าทุกๆอย่างที่เขาทำเนี่ย ให้มองว่าตรงไหนก็ตามที่มันมีความไม่ดี
อืม
ความห่วยความช้าความแย่ความเลวเนี่ย ตรงนั้นมีเงินอยู่เสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เรื่องนี้ไม่ยากสำหรับประเทศไทยจริงป่ะ
ค่ะ
<laughs> มันมีสิ่งนี้อยู่เสมอนะเอออันนี้ผมว่ามันก็อาจจะเป็นกิฟต์ของเขาอ่ะมันเป็นแบบมันเขาเรียกนะเป็นพรสวรรค์ของเขาที่พระเจ้าคงให้เขามาจริงๆแหละ
อา ค่ะ
เพราะว่าเขาอ่ะท่านลองฟังเนี้ย เขาเป็นคนที่คิดแตกต่างนะ และที่สำคัญคือมัน brave จริงๆตามที่เขาเขียนไว้ในข้างหลังของ
อืม
magazine เขาเลยว่า คนกล้าเนี่ยมันอาจจะอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ตลอดไปหรอกนะ แต่ไอ้คนขี้ขลาดไม่กล้าคิดมากเนี่ย มันจะไม่มีชีวิตอยู่เลย <laughs> มันเลยใช้ชีวิตอยู่บนความกล้าของมันนี่แหละ
แต่ของเขาบ้าบิ่นพอสมควรเลยนะคะ
เออ ผมว่ามัน
โดยเฉพาะไอ้เนี่ยที่แบบว่า เช่าเช่าเช่าเครื่องบินไป
เออ ใช่ป่ะ คือผมว่ามนุษย์ปกติไม่ทำงั้นนะพี่
อ่า
ถูกป่ะ ผมแล้วผมว่ามัน
เออเออ คนส่วนใหญ่ก็จะบอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนอนโรงแรมพรุ่งนี้ค่อยไปต่อ
อย่างมากก็ด่าสายการบิน
อืม
ถูกป่ะหงุดหงิดไป
อืม อืม
แต่ใครจะไปคิดว่าโทรไปเช่าเหมาลำ <laughs> แล้วไป แล้วพอพอเช่าได้ เอามาขายคนที่จะไปด้วย
ค่ะ
หาเพื่อนร่วมทางมาแชร์
อืม
ซึ่งเขาอาจจะควักเงินของเขาเองบางส่วนนะพี่แต่อย่างน้อยขายได้อะ
ค่ะ
มันก็เอามา
อืม
ถัวไปได้บ้างนิดหน่อยใช่ไหม
มันเป็นธุรกิจ
เออ มันแปลก
อืม
<laughs> มันคิดแปลกนะ
ค่ะ ทีนี้เรามองในแง่ของความเป็น leader
อืม
คือจริงๆเขาเป็นอยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้ามองในความเป็น
อืม
leader นี่มันได้อะไรบ้างอะพี่
อ่า คือ คือผมคิดว่า คือ คือเรา เราคงไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ learning disorder แบบเขาแล้วจึงจะประสบความสำเร็จนะ
อืม
แต่ผมคิดว่าถ้าดูว่าริชาร์ดแบรนซันทำมาหนึ่งคือมันมีความกล้าจริงๆนะ ถูกป่ะ ก็คือว่า
อืม
ผมว่าคนหลายคนคิดแต่ไม่กล้า
ค่ะ
เออ แต่ผมว่า เขามีความกล้าว่ะ แล้วผมว่าทุกวันนี้ courage คือ คือผมว่า brave มันคือแบบกล้าบ้าบิ่นอ่ะ อันนั้นมันอาจจะเยอะไป แต่ผมคิดว่า courage คือความกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ผมว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำในปัจจุบันเลย
อืม
ถูกป่ะ เพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันว่า จากนี้ไปอ่ะ มันต้อง ล้มเร็วลุกเร็ว ถูกป่ะครับ fail fast learn fast เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ fail เนี่ย ผมว่าเราต้องมี courage คือความกล้า เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือเขามีความกล้า คือเขาไม่ได้แค่คิดอย่างเดียวเขาลงมือทำด้วยนะ
อืม
อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย เขาจะพูดอยู่เสมอเลยว่าเขาอะไม่ได้เป็นคนเก่ง เพราะว่ามันก็พิสูจน์แล้วว่าเรียนก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
ครูบอกว่าถ้าเองไม่ติดคุกเองก็เป็น millionaire ใช่ไหม เพราะนั้นเรียนก็ไม่เก่ง งั้นเขาอะรู้ตัวเองว่าเขาไม่เก่ง เพราะนั้นเขาจะบอกเสมอว่าที่เขาประสบความสำเร็จได้ เพราะเขามีคนเก่งอยู่รอบๆข้างเขา แล้วเขารู้ว่าเขาจะใช้อะไรจากใคร
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญนะ คือ ผมเชื่อว่าเราทุกคนไม่ perfect งั้นเรารู้ไหมว่าเรามีข้อบกพร่องอะไร แล้วเรามีคนที่อยู่รอบๆข้างเรา ที่มาเติมข้อบกพร่องเราหรือเปล่า
อืมอืม
อันนี้ผมว่าสำคัญ leader ส่วนใหญ่อยากจะเป็นคนที่เก่งรอบด้าน คิดได้ทุกอย่าง แต่ผมว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
งั้นถ้าเรายอมรับเนี่ยริชาร์ดแบรนซันยอมรับว่าเขาอะมีปัญหาเรื่องนี้ และเพราะเขามีปัญหาเรื่องนี้เขาจึงใช้อันเนี้ยเป็นโอกาสในการให้เขาอะแวดล้อมตัวเองด้วยคนเก่งๆเพราะนั้นผมคิดว่าถ้าบทเรียนก็คือว่า หนึ่ง คิดอย่างเดียวไม่พอต้องกล้าลงมือทำอันที่สองคุณเก่งคนเดียวไม่ได้ละในยุคต่อไปนี้นะแล้วมันไม่มีทางที่คุณจะเก่งคนเดียวด้วย
อืม ค่ะ
คุณต้องแวดล้อมตัวคุณด้วยคนที่เก่งและสำคัญกว่านั้นคุณต้องรู้ว่าใครเก่งอะไรและคุณจะใช้เขาอย่างไง
อืม ค่ะ
อืมอันเนี้ย
ถึงเขาบอกว่าบางทีเราไม่ต้องรู้ในสาขานั้นตรงๆแต่ว่าใช้คนให้เป็นใช่ไหมคะเพราะบางทีผู้บริหารนี่เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอุตสาหกรรมไปเรื่อยนะพี่ป๊อปก็อาจจะไม่ได้รู้ซึ้งในอุตสาหกรรมนั้นแต่ว่ารู้ว่าจะใช้คนเก่ง
ต้อง ถูกต้อง อืม ถูก
ไปทำในเรื่องอะไรบ้าง
ถูกต้อง
อืมบริหารคนให้เป็น
อืม และผมว่ายิ่งสูงขึ้นน่ะ
ค่ะ
ความสามารถในการบริหารคนความสามารถในการใช้คนความสามารถในการได้ใจคนน่ะ
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม